วันนี้เจอกับผมนะในเกม MODERNCOM BLACKOUT ภาคที่ห้าแล้วครับโอเคก็ รอไปก่อน เออ อืม อืม cast หลายครั้งมากเลยอะ เมื่อกี้ cast แล้วมันดับมันก็เลยนี่มันก็เลยต้อง cast ใหม่ ก็ มา เล่นกันเลย เมื่อกี้ได้เปิดแพ็คอะไรวะ แพ็คเสบียงอ่ะ อืม แล้วก็ มันก็ได้หน้ากากมา แล้วก็ลูกกระสุน นะครับ แล้วก็ได้ ได้อีกแพ็คหนึ่งแล้วก็เปิดอีก แล้วก็ได้อีกพันเพชรนะครับผงเพชรอ่ะ อันนี้ภาคที่ห้า ไฟฝัน มาแล้ว กดเล่นเลย เล่นพูดอัดคลิปแล้วเหรอ เล่นเลยแล้วกัน เอ่อ เริ่ม ยิง ลดไปทีละสาม หัวขึ้นหน่อยแป๊บนึงครับ อืม ลูกสาวของเอกอาราคอก อ่ะไม่รู้อ่ะ ญี่ปุ่น มิคุคุโบะเกิดในเมืองฮันดะ ประเทศญี่ปุ่น แต่ใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่วงปลายวัยรุ่นไปกับการเดินทางเพื่อไต่เต้าในอาชีพพยาบาล เธอเป็นคนสนิทที่ ฮูไว้ใจที่สุด ทั้งยังพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือเพื่อนของเธอด้วยโหเรื่องราว ฮูนี่มันเป็นคนที่เคยนำทางเราไปอะครับ อืม โอ้อันนี้ผมได้มานะ แล้วผม
หลุดว่าตัวเนี้ย
แล้ว
หลุดเลย
เพโตอ่ะ แล้วคนนี้ก็คนพิมพ์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับโอ้ย
เคเคมา
ต้องไปหาโหลดมาสักที
โดนในเพโซเฟีย เนี่ยใช่ โอ้ย โอ้โห ผมหนึ่งฮะ ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องยิงยิงโอ้ โอ้ ยิงดิ เออ เลือดก็น่าจะ โอ้ยจะตายแล้ว แล้ว ตายแน่นั่นไงว่าแล้ว โอ้ยขอโทษทีครับ เอาใหม่เอาใหม่ลองใหม่กัน โอ้ยขอโทษทีขอโทษที มันไม่วู่วามมันไม่วู่วามอ่ะ โอเคโอเคเอามาเอามา อืม โอ้โห อุ้ย มันจะปาระเบิด ไอ้นี่ฮิวมั้ง อะ อืม ปาระเบิดไปก่อน เฮ้ยโอ้โห ปาระเบิด ได้ยินแล้ว โอ้ ไปต่อไปต่อเฮ้ยโอ้โห ระเบิดอยู่ข้างในเหรอ ยิบอีกแล้ว นี่ไง ว่าแล้ว
มันดี
อืมด่านเนี้ยยาก
ถึงด่านสุดท้ายแล้วเหรอ
ยัง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่กากเรา นี่ดูนี่จะลองทำไม มันมาอยู่แล้วแหละ มัน
เห็นเพื่อนตาย
มันมาก่อนมันมาก่อนที่จะร้อง ถอยป้าย เมื่อกี้มันบอกว่าถอยไปครับ
ระเบิดเลย
อืม อืมเอาเลือดหายก่อนเดี๋ยว โอ้ยังมาก
ถ้ามันสมจริงกว่านี้เนี่ยที่เราเอาแบบรถของนี่ไปตั้งเลย
เอาเอาแบบนี้ก็โหดแล้ว โอ้ ดีแล้ว อยากเล็ง
ไอ้ซุปตาเข้าอ่ะ
โอ้
ฮะ ไม่เข้าแก๊งเลย
แล้วค่อยเดี๋ยวค่อยสร้างแก๊ง ยิง นี่ไงเรียบร้อยครับ โอ้ มาอีกแล้ว
ไอ้ที่มาเลยดิแต่ว่าไอ้กุญแจนั้นต้องพิมพ์มาว่า
โอ้หลอก
นะ
นี่
เอากุญแจที่มันโกงอะ หรือว่า ของเอามาให้อยู่แล้ว
อืม เปลี่ยนปืนเลย เฮ้ยเอาปืนนี้ ผมชอบ ได้เหรอ เฮ้ย เออไม่ใช่ ชอบเลย เฮ้ยไม่ใช่ นี่ไง ใช่ ในด่านนี้ก็อย่างนี้ก็แหลกประการนั้นก็ขอโทษทีนะครับ นี่ไงเรียบร้อย เราเป็นมารยาทที่ดีต้องให้ผู้หญิงนำ
โอ้โหเลย
อ้าวอ้าวอ้าวอุ้ยแป๊บนึงครับปุ่มค้างปุ่มค้าง แป๊บนึงโอเคโอเค มาละ เออ อุ้ย
ไม่เลย
นี่ไง อุ้ยนี่ไง แป๊บนึงครับแป๊บนึงขอตั้ง เขาหัวนี่ ยิงตัวที่ยืนก่อนกัน แล้วก็นั่งนั่งแล้วก็ค่อยๆย่อง ยิงยิงยิง ช็อตไง เดี๋ยว ยิงยิง เกมในมือถืออะ บังคับยากแล้วแหละ อืม
ทำไมมันเสียงเลย ใครช่วยเราอยู่
ไม่มีอ่ะ
มันดูพวกไอ้พวกเรียนต่างๆนะ
อะไร นี่ไงเข้าหน้า ยัง
ไม่เลยมาเป็นรู้สึกว่า
กระโดด อ้าวแป๊บนึง อ๋อนี่ไง ให้เราเอาอันนี้ออก เลื่อนลงฮะ ไป ไปเรื่อยๆ ไปเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยระเบิด เรียบร้อย โดนอ้าวโดนแน่เลย เอามืดมืดนี้ใหญ่เลย ต่อยหน้าแน่เลยว่า ไม่ใช่โห อืม โคตรเหมือนเลย อุ้ยโดนต่อยอุ้ย นี่ นะ เอ้ยกันได้ แขน แล้วเติมนมอันนี้ใช่ นี่โอ้โหโห แล้วทำไม ของจริงนี่ตายแน่เลย โอ้มันท่ากันโคตรเฟี้ยวผู้หญิงยิงแน่เลยว่าแล้ว
ถ้าเราถูกเอานะคือจบ
เออ
He's dead. I killed him.
ก็ส่งปืนนั้นมา อ่ะ อ๋อ แน่นอนอยู่นะเออไงแต่มันไม่ได้มุกไง แน่นอนยิงนะ เออไปได้แล้วนี่ เฮ้ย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  ตายตาย ปึ๊บ โอ้ แล้วไอ้นี่เชือกเกี่ยวขา
ติดเชือก
Phoenix, take the door to your right.
เก็บไปเลย
I have to help here.
ต้องอยู่ช่วยที่นี่ค่ะไปได้แล้วค่ะ
Go!
อ่าผ่านภารกิจนี้แล้วครับ โอ้ โอเคก็กดถัดไป
มาตอนแรกมันก็โคตรยากเลย
เออ
และแถมยังให้ติดเชือกยิงอีกโอ้โห
อืม
ถ้าใครลื่นนะ
อืม
เล่นเป็นเมาส์นะมองโหถนัดเลยอะ
ในคอมน่าจะมีนะ
ตายอะ
ไม่แน่ แป๊บนึงครับ เอ่อก็ ยังไงจบคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ